สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลังสีเฮฮะคลิปนี้ผมจะมาเล่นเจ้าม้าให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับผมเพราะว่าเป็นหุ่นเก่าแล้วนะครับผมนะก็ตีซะว่าเป็นหุ่นเก่าแล้วก็มีฟังก์ชันที่น่าสนใจเยอะแยะเลยนะสำหรับเจ้าม้าไม่ว่าจะเป็นการโยนป้อมการยิงของป้อมที่รุนแรงวันนี้ผมจะติดเฮอริเคนครับผมแน่นอนว่าม้าของผมนั้นจะไม่อยู่แนวหลังอย่างแน่นอนนะทุกคนเดี๋ยวจะเล่นให้ดูทั้งสองแบบครับทั้งแนวหน้าและแนวหลังนะทุกคนอะไรประมาณนี้นะครับติดเป็นนี่นะครับผมเป็น Drone Seeker ฮะนะครับ Drone Seeker นะเพื่อจะได้เพิ่มนะครับโล่แล้วก็เลือดด้วยนะเพราะมาโดน nerf เรื่องโล่เรื่องเลือดครับโดรนตัวนี้จึงตอบโจทย์เลยนะทุกคนเวลาโดน sniper ยิงก็จะมีระบบป้องกันทำให้ มองไม่เห็นนะทุกคนเราก็จะรอดใครที่มาประชิดตัวเราก็จะโดนลด damage ด้วยนะครับส่วนโมดูลครับผมใส่เป็นแบบนี้นะเพิ่มโล่ครับผมอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เป็นลูกสีเหลืองนะครับผมหนึ่งลูก balance unit อีกหนึ่งลูกส่วน โมดูลเชิงรุกครับผมใส่เป็นเปิดโล่นะทุกคนเอาไว้จัดการกับเจ้างูฮะเพราะว่าเฮอริเคนนั้นสามารถยิงบนอากาศได้นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะว่ามันจะเล่นสนุกขนาดไหนนะเจ้ามาฮะบอกได้เลยว่ามันมากๆไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม มาครับผมตอนนี้ก็เข้ามาสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยนะจับคู่ครับนะช็อตแรกเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันแบบว่าสนุกสนุกให้เพื่อนได้รับชมนะครับการเล่นเกมนั้นนะครับผมคำว่าการเล่นเกมนั้นแบ่งแยกได้หลากหลายนะทุกคนที่ผมบอกว่าเล่นมันเล่นสนุกนะครับไม่ได้หมายความว่าเราจำเป็นต้องชนะซะทุกเกมนะครับแต่ในระหว่างที่เราเล่นนั้นเรามีความสุขกับการเล่นและก็สนุกนั่นเองครับอาจจะไม่จำเป็นต้องเติมหรืออะไรก็แล้วแต่ความสุขของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะทุกคนอ่าต้องพูดไว้ประมาณนี้ก่อนไปลุยกันต่อกับเจ้ามาครับซึ่งเฮอริเคนนั้นนะครับหาโคตรง่ายนะทุกคนคนไหนที่สุ่มเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้มานะสุ่มต่อเนื่องเก็บชิ้นส่วนก็จะได้มากันเยอะครับส่วนเจ้ามาก็เป็นหุ่นที่หลายๆคนเนี่ยมีกันอยู่แล้วนะครับอันนี้ที่ผมใช้ก็เป็นร่างธรรมดานะครับใส่ชุดสีไม่ได้เป็น limited แต่อย่างใดนะอ่ะมาฮะเอามานั้นมีความสามารถพิเศษก็คือป้อมปืนครับที่ยิงได้อย่างรวดเร็วและรุนแรงนะทุกคนเออโดน nerf ไปแล้วนะครับโอกาสที่จะโดน nerf อีกนั้นก็แทบจะไม่มีนะนะครับแต่ถามว่ามีไหมก็มีโอกาสนะครับถ้ามันเกิดเก่งเกินตั้งเป็นไปไม่ได้แล้วครับผมนะโดน nerf ไปแล้วก็จะไม่ค่อยโดน nerf จึงเป็นหุ่นที่สามารถนำมาเล่นได้อย่างสนุกนะครับก็ปลอดภัยในอนาคตแน่นอนนะทุกคนอะไรประมาณนี้ส่วนเฮอริเคนก็ไม่เคยมีเขาเรียกว่าอะไรนะไม่เคยมีประวัติครับนี่ assist ครับไม่เคยมีประวัติในการโดน nerf หรืออะไรแต่อย่างใดนะเพราะว่าดูแล้วมันก็ค่อนข้างสมดุลนะครับในการใช้งานแถมมี skill ที่ค่อนข้างดีด้วยนะถ้ายิงครับในระยะที่ เหมาะสมระยะใกล้เนี่ยจะเพิ่ม damage อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะดูครับอย่างจังหวะนี้ฮะยังไงฮะไคสิตครับโดนเข้าไปครึ่งหลอดโยนป้อมซ้ำเลยทีเดียว นะครับ เล่นสนุกมากๆนะเจ้ามาเนี่ยนะครับถึงจะโดน nerf ไปแล้วอย่างที่บอกนะเอ้ยนี่ครับเรียบร้อย double kill เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ kill จากตรงไหนดูไม่ทันนะทุกคน <laughs> kill แรกไปได้จากตรงไหนอะดูไม่ทันนะครับอันนี้ผมใช้ยานแม่นะครับผมที่เป็นตัวเอ่อเจ้ามิวนะครับปกติอะผมจะใช้ยานแม่ที่ใช้โจมตีนะครับ อ่าเขาเรียกว่าโจมตีโดยตรงเจ้าเคลนะหรือไม่ก็เป็นอ่าพาลาดินวันนี้ก็ลองเปลี่ยนมาใช้เจ้ามิวดูบ้างครับอ่ะให้คู่ต่อสู้นั้นเอ่อเกิดเอ่อเอฟเฟกต์นะครับ เขาเรียกว่า อี เอ็ม พี นี่ได้มาอีกแล้วครับ triple kill สวยๆเลยนะแรงนะครับผมที่ผมใช้เนี่ยเป็นเฮอริเคนนะครับเอ่อ Mark สองเลเวลห้าเท่านั้นนะครับ ทั้งสามก็บอกเลยนะครับก็ไม่อยากอัพเยอะนะกลัวเหมือนกันครับอย่างที่บอกนะครับให้คู่เอ่อยานแม่นั้นนำมาพูดต่ออีกหน่อยครับก็จะติดเอ่อเอฟเฟกต์นะครับ ก็คือตัวนี้เลย อี เอ็ม พี นะครับผมแล้วก็ ผมใส่ปืนล็อกดาวน์ไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่ม damage นะแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ blind ด้วยนะ นะครับทำให้คู่ต่อสู้นั้นมองอะไรไม่เห็นนะครับผมเอ้ยเครื่องช็อตนะครับ ตาบอดมองอะไรไม่เห็นไปสิบเอ็ดวินาทีซึ่งนะครับ ซึ่งนะครับอัปเดตหน้านะครับเจ้ามิวก็จะโดน nerf ด้วยนะครับผมพอจากสิบเอ็ดวินาทีเนี่ยมันก็จะเหลือ เจ็ดวินาทีนะนี่แวมเพจนะทุกคนสวยๆครับนะช็อตนี้ครับเป็นช็อตที่ค่อนข้างจะได้บู๊เลยนะเพราะว่าคู่ต่อสู้นั้นบุกเข้ามาฮะนะครับแต่ที่ดูที่แน่ๆคือ แพ้นะครับงานนี้ยึดจุดสัญญาณไม่ทันเนี่ยได้อีกแล้ว godlike เลยนะเออเล่นมันนะครับบอกได้เลยว่าเล่นมันมากๆนะถ้ามีสี่ก็บอกนะครับสุดยอดแต่อันนี้ผมอยากจะเล่นกับเจ้ามาครับนะติดให้กับฟาฟเนียก็ได้ติดให้กับเจ้าลิสก็ได้นะครับติดให้กับไทพอนก็ได้นะหรือไต้ฝุ่นนะครับ ก็จะได้เปรียบมากๆเลยเพราะหุ่นเหล่านั้นนั้นมีนะครับ จำนวนการติดอาวุธที่สูงกว่าเจ้ามานะครับแต่เจ้ามาเรามีป้อมไงเออ ก็เลยและอย่างหนึ่งผมชอบมานะทุกคนก็เลยเอามาเล่นให้เพื่อนได้รับชมครับสำหรับเฮอริเคนในครั้งนี้ก็เล่นได้อย่างดีฮะอ่านี้เรามาเล่นแนวแคมป์กันบ้างนะทุกคน นะครับแนวแคมป์ฮะดูซิว่าจะมีโอกาส kill ศัตรูได้ไหมนะครับความมันเมื่อกี้เนี้ยคือมันเล่นแล้วมันสนุกทุกคน นะครับมันก็ต้องเล่นตามจังหวะนะครับด่านนี้มันเป็นด่านที่ค่อนข้างกว้างนะครับการที่เราจะวิ่งไปสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะเพราะว่าโดน sniper ยิงนะครับโดนตัวนั้นตรงนี้นะครับกว้างและค่อนข้างโล่งนะที่หลบซ่อนนะค่อนข้างน้อยบวกกับอาวุธของเรานั้นยิงด้วยระยะวิถีโค้งครับ จึงทำให้มันต้องยิงขึ้นฟ้าก่อนเราไปหลบอยู่ข้างใต้ก็ไม่ได้นะครับลูกกระสุนเราก็ออกไปไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ประมาณนี้แหละนะครับทำ damage ไปเรื่อยๆฮะนะครับถึงจะแพ้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าคะแนนเนี่ยมันจะทำให้เราได้คะแนนบวกอยู่แล้วนะครับเพราะเราทำ damage โดนเยอะๆนี่แบบนี้เลยพอยิงไปปุ๊บเนี่ยผมจะกด skill เปิดโล่ครับนี่แบบนี้เลยนะเรียบร้อยครับงูตายไปเลยนะทุกคนเลือดน้อยๆแบบนี้โดนแน่นอนครับนะก็เตรียมมาพร้อมอยู่แล้วนะสำหรับเจองูโดยเฉพาะฮะเขาเรียกว่ากันงูนะทุกคนนะครับกันงูแต่เกมแรกเมื่อกี้ไม่มีงูเลยนะเออ คือไม่มีงูให้ยิงนะ นะครับ เนี่ยศัตรูก็มีที่หลบซ่อนนะครับทำให้เรายิงไม่ค่อยอยากจะโดนนะทุกคน เราก็ต้องเลือกยิงหน่อยครับ นะครับบวกกับปัจจุบันนี้นะครับ และที่สำคัญ นะครับณปัจจุบันนี้ตัวแต่ละตัวเนี่ยอาจจะมีตัวแข็งนะครับไม่ว่าจะเป็นคูรี่ไม่ว่าจะเป็นแพะนะเป็นงูที่แข็งแกร่งนะแต่อัปเดตหน้าเจ้าหุ่นพวกนี้มันโดน nerf ไปแล้วทุกคนเออเพราะฉะนั้นเจ้ามงเจ้ามาเนี่ยงัดเอามาใช้กันได้เลยนะแล้วหลายคนบอกพี่ผมไม่มีหุ่นใหม่เลยผมไม่มีปืนใหม่เลยเอาปืนเก่านี่แหละครับผมที่เราใช้นี่แหละมาเล่นให้เกิดความสนุกครับอย่าได้ไปลุ่มหลงนะครับกับสิ่งใหม่ๆจนเกินไปนะเราจะได้มีความสุขกับการเล่นครับอย่างที่ผมบอกนะว่าการเล่นเกมนั้นนะครับความสุขอ่ะ มันอยู่ขึ้นอยู่กับแนวคิดของเรานั่นเองนะครับ นะฮะหลายๆอย่างนะไอ้เรื่อง nerf เรื่อง buff อะไรผมเองบอกตรงผมไม่ได้สนใจนะครับท่านเพื่อนจะสังเกตดูนะว่าผมเองเนี่ย นะครับทำรายละเอียดเพื่อให้ทราบนะครับตามหน้าที่ของ creator แต่ถ้าเกิดผมใส่ใจไหมผมไม่ค่อยได้ใส่ใจนะทุกคนเวลาผมเล่นเนี่ยอยากเล่นอะไรก็เล่นแล้วมันก็มีความสุขครับลักษณะนี้เติมก็ไม่ได้เติมเยอะนะใครๆบอกเป็น creator ไม่ต้องเติมไม่จริงนะครับเป็น creator ผมก็เติมนะครับแต่ว่าเติมน้อยนะครับนานๆเติมทีเพราะว่าเป็น creator ระดับไม่สูงมากเนี่ยก็ไม่ค่อยได้อะไรกับเขาแล้วครับนะอะไรประมาณเนี้ย นะครับก็ไม่พอนะครับเพราะเกมมันใช้เยอะนะครับนี่นี่นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นะครับศัตรูมาใกล้ๆแบบนี้ครับเราก็หลบสิฮะ นะครับ เราก็หลบสิครับผมเฮ้ย เนี่ยครับยิงแบบนี้ครับดูป้อมครับขนาดป้อมโดน nerf ไปแล้วนี่แรงนะครับผมบอกได้เลยว่าแรงนะเนี่ยครับได้ assist ได้ kill อยู่เรื่อยๆแบบนี้โอ้โหเล่นแบบนี้สบายใจครับนะ บอกได้เลยว่าสบายมากๆเลยนี่เป็นไงล่ะ double kill นะครับ เฮ้ยสวยนะครับเจ้ามาเป็นหุ่นที่ค่อนข้างโอเคเลยล่ะนะครับเรียกได้ว่า ถ้าเป็นเกมอื่นก็จะเรียกว่าเป็นสาย carry เนาะนะครับสมัยก่อนนี่โอ้โหตอนที่มาใหม่ๆนี่นะติดลำโพงวิ่งไล่ยิงก็ยังมีติดฉมวกนี่ยิงกันทีแบบโอ้โหเป็นเทพกันเลยทีเดียว assist อีกแล้วทุกคนเอ๊ะมีใครมานะครับ ก็หวังว่าคงจะสนุกกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเฮอริเคนนั้นกำลังมาแรงนะทุกคนในระดับสูงๆเนี่ยมีคนเล่นนะเวลาอัปเกรดเต็มที่เนี่ยโอ้โหแรงมากๆเลยนะ นะครับมันแรงจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะอันนี้ที่ผมมีก็เอามาทำให้เพื่อนดูตามที่มีครับนี่นี่นี่แล้วเราติดโดน Seeker มาด้วยนะครับผม <laughs> หายตัวแบบนี้เรียบร้อยครับนะ น่าจะเป็นโลกินะครับนะถ้าถ้าเห็นเห็นไม่ถนัดนะทุกคน เหมือนจะเป็นโลกิครับแบบนี้ไม่รอดนะครับโดนเรายิงตายแน่นอนฮะนี่ triple kill นะครับเราเองก็เล่นได้ดีครับนะ ตามตามเขาเรียกว่าอะไร ตามปกติของสายแคมป์นะป้องกันบ้านนะครับ สายแคมป์ป้องกันบ้านโยนครับถ้าเพื่อนบุกเราก็จะมีโอกาสชนะสูงแต่ถ้าเพื่อนแคมป์ด้วยกันอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมนะแพ้แน่นอนนะฮะนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะสำหรับเรื่องแพ้เรื่องชนะ เล่นสนุกเป็นพอฮะนี่ครับ มีว่างๆก็อัพนะครับ เวลามีเวลาแล้วเราก็เล่นเล่นแล้วก็เอาเงินไปอัพนะครับ ปืนเก่าๆอัพแล้วก็สบายใจนะครับผมแต่การอัพนั้นต้องเลือกหน่อยนะทุกคนไม่ใช่อัพตรงเดทนะครับถ้าปืนมันต่างชั้นกันเกินไปมันก็ ไม่มีประสิทธิภาพนะทุกคน นะครับอย่างน้อยๆก็ขอให้เป็นปืนสีม่วงเนี่ยอัพมาใช้นี่แวมเพจอีกแล้วอ่ะเฉยอ่ะเออ แต่ว่าปืนชนิดนี้มันยิงไททันไม่ค่อยเข้านะทุกคนไททันมันเลือดเยอะไงเดี๋ยวนี้ไททันมันเก่งนะครับแต่ละตัวเนี่ย สุดยอดกันเลยทีเดียวนะ ฟังก์ชันเยอะฮะ ส่วนในเรื่องของการโดนยกแล้วยิงนะครับของปืนของเจ้านิวตันนะโดนแน่นอนครับนะ โดนแน่นอนนะไม่ต้องซีเรียสนะครับ อัปเดตหน้านะครับ เก้าจุดแปด นี่นะครับกว่าจะได้ยกกว่าจะได้ยิงอ่ะนานนะครับ รับรองว่าเราลุมยิงกันสบายแหละครับผมนะ งานนี้ก็คือนี่ได้คิวอีกแล้วว่า นะครับพอบอกแล้วว่าตอนที่เฮอริเคนนั้นยิงระยะใกล้นะครับก็จะทำให้ damage เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวอู้ไม่ใช่น้อยๆนะทุกคน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะนะครับ เยอะมากๆเลยไอ้ใครมา ใครมาใครมา ยิงไปก่อนฮะ โดนไม่เอ่ย เฮ้ยเฮ้ยใครมาใครมาอ้าวนี่ไททันเดี๋ยวดูทุกคนเฮ้ยโยนป้อมไปเลยฮะ ยิงครับนะไททันตัวนี้ก็ค่อนข้างบางนะโล่หายไปแล้วครับผมเอ้ยโล่ force field หายครับเรียบร้อยไทสเลเยอร์เป็นไงบอกแล้วว่า เออลืมบอกไปนะครับผมปืนชนิดนี้อย่างน้อยต้องใช้สามกระบอกนะถึงจะได้ประสิทธิภาพครับสองกระบอกน้อยเกินไปโอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับลาไปก่อนครับกับความมัน กับเจ้ามาและเฮอริเคนบ๊ายบายครับผม